เสน่ห์ในตัวคุณกำลังจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในชีวิต นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot วันนี้มีหัวข้อแล้วค่ะนะคะ เสน่ห์ในตัวคุณเนี่ยกำลังจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในชีวิตนะคะ มาดูกันดีกว่า วันนี้หน่อยใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ นี่ อ่ะ มาดูกันเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลง ขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาเทพเทวดาเทพารักษ์ประจำตัวคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ มีสิ่งไหนที่อยากจะให้หน่อยสื่อสารบอกกล่าว ขอให้การอ่านไพ่เป็นไปด้วยความราบรื่นแล้วก็ตรงประเด็น ขอบคุณทุกๆคนที่ส่งค่าขนมค่าครูนะคะ กดปุ่ม Super Thanks กันมาในทุกๆคนนะคะ อ่า คอมเมนต์หน่อยอาจจะตอบได้ไม่หมดนะคะ แต่ว่าหน่อยก็จะพยายามตอบให้ได้มากที่สุด ยังไงก็หน่อยขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยเลยละกันเนาะนะคะ โอเคมาค่ะ เสน่ห์ในตัวคุณกำลังจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในชีวิต ขอดูพลังงานคุณหนึ่งใบก่อน พลังงานของคุณหนึ่งใบ ตึงๆ อืม พลังงานของคนที่ move on ได้ จากอะไรหลายๆอย่าง นะคะ หกดาบดาบมันก็อาจจะเป็นปัญหาความคิดนะคะ อุปสรรคต่างๆที่เข้ามาน่ะ มันเป็นในลักษณะของตอนนี้คุณกำลังใช้ความพยายามในการที่จะพาตัวเอง move on ออกจากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ การงานการเงินทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง เหมือนคุณกำลังพาตัวเองค่อยๆก้าว ค่อยๆข้าม ค่อยๆผ่าน สิ่งที่คุณพบสิ่งที่คุณเจออยู่ ให้มันผ่านพ้นไปให้ได้ แต่ว่าสิ่งเนี้ยมันต้องใช้เวลานะคะ เพราะหกดาบคือการที่มันยังมีความไม่แน่นอน น้ำมันยังคือความไม่แน่นอน ยังล่องยังลอยไปอยู่ แต่ว่าคุณก็ยังใช้เหมือนกับ มันเป็นในลักษณะเหมือนกับคุณก็อาจจะมีทีม คุณก็อาจจะมีคนที่คอยเกื้อหนุนในการที่จะพาคุณ move on จากอะไรบางอย่าง หรือว่าเป็นการพัฒนาตัวเองก็ได้นะคะ ไป ไปในสิ่งที่มันดีขึ้นน่ะ คนเราทุกคนนะคะ หน่อยมีความรู้สึกว่าปัจจุบันเนี้ย การที่เราอยู่กับตัวเองอะค่ะ โดยที่ไม่มีการแข่งขัน ไม่มีการพัฒนา มันไม่สามารถที่จะไปสู้กับสังคมรอบนอกได้ เพราะฉะนั้นบางทีมันอาจจะเป็นในลักษณะที่คุณอาจจะอยู่ในจุดที่กำลังพัฒนาตัวเอง ทำในสิ่งที่คุณรู้ว่ามันจะนำพาคุณไปสู่ทางที่ดีขึ้น สิ่งที่ดีขึ้น move on ได้จากอะไรที่มันจะทำให้คุณไม่จมอยู่กับที่ ไม่ย่ำอยู่กับที่อะไรประมาณเนี้ย เป็นพลังงานของคนที่กำลัง นะคะ พาตัวเองออกไป จากที่เดิมๆ จุดเดิมๆ ที่มันอาจจะไม่มีการพัฒนา ไม่มีการต่อยอด หรือว่ามันสู่ทางตัน หรือว่ามันไปต่อไม่ได้นะคะ อันเนี้ยเป็นในลักษณะพลังงานของคุณ อ่ะ ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่า แล้วเสน่ห์ในตัวคุณกำลังจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในชีวิต นะคะ อืม หกดาบก็เป็นในลักษณะของมันไปแบบช้าๆนะคะ บางคนก็อาจจะยังอยู่ในกระบวนการก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนก็อาจจะยังเพิ่งเริ่มต้นอยากที่จะพาตัวเองออกไปจากจุดเดิมๆนี้สักทีนะคะ หรือว่าพบเจอปัญหาแล้วอยากออกอยากจบปัญหานี้สักที เพราะฉะนั้นมันก็เลยอาจจะต้องใช้เวลา มันค่อนข้างที่จะใช้เวลาเลยอะค่ะนะคะ หกดาบคือเรือมันอะ ถ้าเป็นการขนส่งมันก็ช้าใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับแบบมันก็ต้องใช้เวลาในการที่จะก้าวขึ้นไปอีกระดับอีก step หนึ่ง แต่ว่าคุณไม่ยอมแพ้นะคะ ดูจาก ดูจาก อ่า ภาพแล้วคือคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้นะคะ พร้อมที่จะเผชิญ พร้อมที่จะนะคะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ตัวเองได้ไปอยู่ในจุดที่มันอาจจะสูงขึ้นพัฒนาขึ้น ต่อยอดไปให้ได้มากขึ้น อ่ะ มาดูกัน เสน่ห์ในตัวคุณกำลังจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในชีวิต อือหือ เนี่ยแหละ ถ้าแปดดาบสำรับอื่นนะ หน่อยจะทายว่าเป็นดึงดูดปัญหา <laughs> เออ แต่สำรับนี้อ่ะ หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณเห็นไหม คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความเฉิดฉายนะคะ เสน่ห์ในตัวคุณกำลังจะดึงดูดสิ่งใดหน่อยว่าเป็นดึงดูดในสิ่งที่ความอิจฉา ความที่คนอื่นๆเขามองว่าทำไมคุณดูดี ทำไมคุณทำอะไรก็ ก็ดูดีอ่ะ ในสายตา จะว่ายังไงดี แปดดาบสำหรับอื่นนะ มันอาจจะดูแบบว่าอึมครึม อึมครึม แต่ว่าอันนี้หน่อยรู้สึกว่าคุณแบบไม่สนไม่แคร์อะนะคะ เสน่ห์ของคุณอีกอย่างหนึ่งคือคุณไม่สนไม่แคร์คำพูดคน คุณไม่สนไม่แคร์ อ่า คำว่าไม่สนไม่แคร์ในที่นี้มันก็มี limit หลายอย่างเนาะ แต่คุณจะเป็นในลักษณะของอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เข้ามากระทบคุณด้วยคำพูดด้วยการกระทำด้วยสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นพลังงานลบอะค่ะ คุณไม่สนไม่แคร์ มันเหมือนกับมันจะประเดประดังเข้ามาหาคุณ เสน่ห์ในตัวคุณในที่นี้นะคะ ที่กำลังจะดึงดูดเข้ามาคือความที่คุณเป็นคนมีออร่า มีความเป็นคนที่อาจจะมีความร้อนแรง มี passion ดูเป็นคนลึกลับ ดูเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์ มีความ proud ในตัวเอง มันก็อาจจะดึง ดึงดูดคนที่มีความมีจิตคิดอิจฉาริษยานะคะ หรือว่าคำพูดดึงดูดคำพูดดึงดูดสิ่งไม่ดีที่คนอื่นๆเขาแบบอาจจะมีพลังงานในด้านลบกับคุณก็ได้ <laughs> เข้ามาหาคุณนะคะ ดาบมันก็เป็นทั้งความคิด มันเป็นทั้งอุปสรรค มันเป็นทั้งการสื่อสารน่ะ มันเป็นในลักษณะของ อืม มันเป็นทั้งสิ่งที่ดีแล้วก็ไม่ดีนะหน่อยว่า บางทีการที่เราเป็นคนที่โดดเด่นเกินใคร หรือเป็นคนที่ อ่า มีเสน่ห์ในสายตาคนรอบข้าง หรือว่ามี passion มีพลังงานดึงดูดสูงเนี่ย มันก็จะดึงดูดทั้งสิ่งที่ดีแล้วก็ไม่ดีเข้ามาล่ะค่ะ แต่ถามว่าคุณแคร์ไหม หน่อยว่าคุณไม่แคร์นะ <laughs> I don't care ไม่สนไม่แคร์ <laughs> <laughs> พลังงานของคุณ อืม เสน่ห์ในตัวคุณกำลังจะดึงดูดสิ่งใด อืม มันต้องมีแน่นอนแหละ คนที่แบบพูดจาเชือดเฉือน พูดจาทับถม พูดจาแบบด้อยค่า ทั้งๆที่คุณเชื่อไหมคนที่ด้อยค่าเรา คนที่พยายามที่จะทับถมเราส่วนใหญ่อะ หน่อยรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ตามคุณไม่ทัน แต่ว่าใช้แค่คำพูด มันเป็นการ มัน มันเป็นสิ่งที่ทำร้ายคนได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนเนาะ มันก็แค่เปล่งเสียงออกมา เพราะฉะนั้นคำพูดการกระทำของเขาบางทีมันอาจจะเป็นในลักษณะของดึงดูดคนที่มีจิตไม่ค่อย ไม่ค่อยโอเคนะคะ สำหรับคุณเข้ามาแล้วเหมือนกับเป็นในลักษณะของมาพ่นพิษ มาพ่นแบบพลังงานลบ ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่า ทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจ แต่ถามว่าคุณมีผลอะไรกับคุณไหม <laughs> ไม่เลย ไม่เลยจริงๆ เออ เสน่ห์ในตัวคุณกำลังจะดึงดูดสิ่งใด โอ้ บางทีไม่พูดก็ไม่ได้เนาะ แปดดาบกับ The Moon เข้ามา เนี่ยแหละ เนี่ย โอ้ย จริงๆ จริงๆ ไม่รู้จะขำ จะขำดีหรือว่า หรือว่า หรือว่ายังไงดี คือคนที่มี คนที่เข้ามาดูคลิปนี้อ่ะ หน่อยมีความรู้สึกว่า The Moon มันคือความแบบ บางทีมันเป็นสิ่งลึกลับก็ได้นะ อะ แปดดาบกับ The Moon เข้ามาน่ะ บางทีเสน่ห์ของคุณน่ะ มันอาจจะทำให้ใครแบบ ทั้งรักทั้งหลงทั้งชื่นชอบทั้งอยากครอบครองไหมอ่ะ ส่งสิ่งไม่ดีมาเหรอ สิ่งที่มองไม่เห็นเหรอ เออ ไสยะมนต์ดำคนใสอะไรเงี้ยเหรอ เข้ามา มันก็ต้องมีบ้างแล้วเนาะ เหมือนกับประมาณว่าการที่แบบชอบใครสักคนแล้วอยากให้เขาสนใจ อยากให้เขาแบบเห็นคุณค่า อยากให้เขาแบบทั้งรักทั้งหลงก็ส่งสิ่งไม่ดีมา อืม มาคอยทำให้ มาทำให้คุณรู้สึกแบบไม่เป็นตัวของตัวเอง คุณกำลังจะดึงดึงดูดสิ่งใด ทำไมคลิปนี้มีแต่แบบพลังงานคุณต้องร้อนแรงมากแน่ๆเลยอะ ถึงทำให้กับคนที่แบบเห็นคน คนที่เขาอยากครอบครองคุณน่ะ ดึงดูดให้เขาทำแบบสิ่งไม่ดีมาหาคุณหรอ เออ แต่หน่อยว่าเดี๋ยว อ่ะ อ่ะ ขอดู ขอตอบคำถามอันนี้หน่อยว่าถ้ามีคนทำสิ่งไม่ดีมาหาคุณ เขาจะทำอะไรคุณได้ไหม ถ้าเป็นในเรื่องของไสยมนต์ดำคุณไสยนะ โอ้โห มาเลยจ้า <laughs> มาเลยจ้า มาเลยจ้า เต็มที่ พร้อมไฟจ้ะ เห็นไหมใส่ชุดขาว ใส่ชุดขาวเลย ฉันก็มีบุญบารมี มีสิ่งที่มีพลังภายในความบริสุทธิ์ภายในอะไรที่จะเข้ามาแทรกแซงมาเลยจ้า ฉันพร้อมรบ สู้จ้ะ ไม่ได้สู้ในลักษณะที่แบบใส่พลังงานแบบมืดบอดใส่ยัด ไปหาพวกเขาเหล่านั้นนะ คุณแค่ป้องกันค่ะ เจ็ดมันเป็นในลักษณะของป้องกัน แต่หน่อยว่าคุณมีความมั่นใจในภายในของตัวเองอยู่แล้วอะ เสน่ห์ดึงดูด เสน่ห์ใดในตัวคุณ เสน่ห์ในตัวคุณกำลังจะดึงดูดสิ่งใด ถ้าเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นมันก็ต้องพูดเนาะในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็น ถ้ามันไปดึงดูดสิ่งที่เป็นไสยมนต์ดำคนใสเข้ามาน่ะ เออ หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณมั่นใจในศักยภาพของตัวเองในบุญบารมีของคุณค่อนข้างที่จะสูงอะค่ะ เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเป็นถึงสายดำ เป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วค่ะ คุณอาจจะปฏิบัติมาเยอะ สะสมบุญบารมีมาเยอะ สิ่งดีๆที่คุณทำอะค่ะ มันคือบุญบารมี สิ่งที่มันเหมือนกับ มันเหมือนกับมันอัดอยู่ภาย ภายในตัวคุณน่ะ แล้วก็มีเกราะคุ้มครองป้องกันที่ดี ไม่ว่าจะพบเจอคู่ต่อสู้ หรือว่าไม่ว่าจะพบเจอสิ่งไม่ดีที่เข้ามากระทบ อย่างมากก็ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยกับการต่อสู้ แต่ว่ามัน มันจะไม่สามารถที่จะเข้ามากระทบภายในแก่นแท้ภายในของคุณได้ เห็นไหม พอตอบคำถามในเรื่องของดึง ดึงดูดสิ่งใด ถ้าดึงดูดสิ่งที่มองไม่เห็นคุณก็ไฟได้ค่ะ มาเลยจ้า ฉันสู้เต็มที่ <laughs> อ่ะ มาดูกันต่อเสน่ห์ของคุณกำลังจะดึงดูดสิ่งใด เข้ามาในชีวิต ความชัดเจน บางคนอาจจะมีช้อย มีทางเลือก มีตัวเลือกอะไรอยู่นะคะ คุณกำลังจะได้รับคำตอบ คุณอาจจะกำลังได้รับ อ่า ความชัดเจนในอะไรบางอย่าง อืม ผู้หญิงถือดาบแล้วก็ตั้งตรงความหมายเลยก็คือรู้แล้ว รู้แล้วว่าต่อไปนี้นะคะ จะต้องทำอย่างไร เลือกอะไร ตัดสินอย่างไรนะคะ มันก็จะมีเข้ามา อืม ความชัดเจน อ่า เสน่ห์ในตัวคุณกำลังจะดึงดูดสิ่งใด หน่อยว่าคุณกำลังจะได้รับความยุติธรรมในอะไรหลายๆอย่างนะคะ Justice มันก็เป็นใน ในเรื่องของอาจจะเป็นคำพิพากษา หรือการ อ่า ทำสัญญา การลงลายลักษณ์อักษร การทำ อ่า อะไรเกี่ยวกับคู่ค้าอย่างเงี้ย อืม เสน่ห์ของคุณกำลังอาจจะกำลังดึงดูดคนที่จะเข้ามาเป็นเหมือนเป็นคนที่มาเกื้อหนุนกัน แล้วก็ได้ทำพันธสัญญาร่วมกัน หรือว่าคุณอาจจะได้ความชัดเจนอะไรบางอย่างนะคะ เข้ามาในชีวิตนะคะ ก็มีความเป็นไปได้ อืม เสน่ห์ของคุณกำลังจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามา รู้สึกเหมือนได้ตัวเองเป็นผู้เลือกเลยอะ มีความเป็น เป็นคนที่มีความพราว แต่กว่าจะพราวได้ก็ต้องผ่านนะคะ สิ่งที่มันเหมือนกับมากระเทาะ หรือว่าสิ่งที่มันเหมือนกับมาทำให้คุณได้พัฒนาตัวเอง ดาบเนี่ย หนึ่งดาบมันคือการเริ่มต้น แต่มันเป็นการเริ่มต้นที่มันไม่ง่ายเลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเสน่ห์ของคุณกำลังจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในชีวิตหน่อยว่าคุณกำลังจะได้สิ่งที่คุณคู่ควรค่ะ ไม่ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่กำลังทุ่มเทเพียรพยายามกับอะไรบางอย่างอยู่ หน่อยรู้ว่าคุณน่ะเชื่อมั่นว่าคุณคู่ควรและเหมาะสมกับผลลัพธ์ที่คุณควรที่จะได้ และนั่นนะคะคือสิ่งที่คุณจะได้รับ นะคะ มันไม่ง่ายเลยนะ หนึ่งดาบเนี่ยมันเป็นในลักษณะมันเป็นการเริ่มต้นที่ไม่ง่าย แต่คุณคิดว่าคุณผ่านไปได้อะ แล้วคุณก็ทำเต็มที่ด้วยนะคะ เพราะว่าหกดาบเนี่ยมันคือการ move on มันคือการพัฒนา มันคือการทุ่มเทไปอย่างช้าๆ แต่ว่าไปอย่างมั่นคง เพราะฉะนั้นการที่เราจะได้อะไรมา คุณก็แน่แน่ใจอยู่แล้วว่าสิ่งที่คุณจะได้รับอ่ะ มันต้องได้มากหรือได้เท่ากับที่คุณคิดหรือได้มากกว่าที่คุณคาดคิดคาดหวัง นะคะ เสน่ห์ของคุณกำลังจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในชีวิต อืม ราชินีถือดาบ คล้ายๆกันกับ Justice หน่อยมีความรู้สึกว่า นะคะกำลังจะดึงดูดสิ่งใดอาจจะ การที่เราเป็นคนที่ทำงานดี การที่เราเป็นคนที่ถ้าถ้านะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีความขยัน มีความตั้งใจในการทำงาน ทุ่มเทเพียรพยายามเพื่อสิ่งที่ได้รับมอบหมายอ่ะ คุณกำลังจะดึงดูดคนที่เหมือนกับคล้ายๆกับอ่ะถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเป็นในลักษณะของ หัวหน้า เจ้านาย ซี อี โอ หรือคนที่มีอิทธิพลต่อชีวิตของคุณนะคะ ที่เข้ามานะคะ ที่จะดึงดูดคนเหล่านี้เข้ามาในลักษณะที่ ราชินีดาบเนี่ยคือคนที่ตัดสินใจแบบในสิ่งที่พบเห็น เพราะฉะนั้นหากคุณทำสิ่งดีๆ หากคุณ ทำงานออกมาดี คุณก็กำลังจะดึงดูด คนที่จะเข้ามาเหมือนกับเห็นคุณค่าในตัวคุณ เห็นถึงผลงานในตัวคุณ แล้วก็ชื่นชมในสิ่งที่คุณเป็น แต่นะคะ แต่ถ้าเผื่อคุณทำในสิ่งที่ไม่ดีอะค่ะ เสน่ห์ในตัวคุณกำลังจะดึงดูดสิ่งใด ก็จะดึงดูดสิ่งไม่ดีก็คือการได้โดนคำติคำคำติชมคำอาจจะคำแนะนำหรือว่าคำคอมเพลนต่างๆ มันก็ต้องดูที่ว่าคุณทำอย่างไรด้วย เพราะว่ามันมี justice โผล่ขึ้นมา มันเป็นในลักษณะของมันตัดสินแบบด้วยความยุติธรรมอ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อะไรที่คุณคุณทำแบบไหนคุณก็จะได้แบบนั้น เสน่ห์ในตัวคุณที่กำลังจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามา มันก็จะเป็นในลักษณะที่ เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่แหละนะคะ ที่จะดึงดูดคำชื่นชม ดึงดูดความ เมตตานะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่ จากคนที่เขากำลังมองดูการทำงาน มองดูสิ่งที่คุณเป็นอยู่ นะคะ อะไรประมาณนี้ อ่ะ มาดูอีกหนึ่งใบนะคะ เสน่ห์ของตัวคุณกำลังจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในชีวิต หน่อยว่าคุณกำลังจะได้ปลดเปลื้องอะไรหลาย ๆ อย่างหลังจากที่มีการ move on พัฒนาตัวเองนะคะ ต่อสู้ดิ้นรนกับสิ่งที่มองเห็นแล้วก็มองไม่เห็นมามากมายนะคะ สิ่งต่างๆมันไม่ได้มาง่าย เพราะฉะนั้นคนที่จะมีอิสระในชีวิตนั่นหมายความว่าคุณอยู่ในจุดที่ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหา หรือเป็นในลักษณะที่มีความชิลแล้วในชีวิตนะคะ เพราะคำว่าอิสระในชีวิตของคุณของคนนะคะ มันไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะมีอิสระในชีวิต คำว่าอิสระในชีวิตนั่นหมายความว่าอย่างน้อยเนี่ยคุณต้องมีรากฐานที่ดี อาจจะมีงานที่มั่นคง มีเงินเก็บ มีเงินสำรองฉุกเฉิน มีการทำสิ่งต่างๆเพื่ออนาคตไว้แล้ว มันถึงทำให้คุณเดินไปข้างหน้าได้แบบไม่ ไม่มีความ อ่า รู้สึกว่าต้องได้ดิ้นรนเพื่ออะไร มากมายนะคะ มันเป็นในลักษณะของจริงๆแล้วถ้า The Fool เนี่ยเอาจริงๆแล้ว ถ้าในสถานะทางการเงินน่ะ มันเป็นในลักษณะของใช้ไปวันๆนะคะ แต่ว่าในหัวข้อนี้ก็คือเสน่ห์ในตัวคุณกำลังจะดึงดูดสิ่งใด มันเหมือนกับสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณทุ่มเท สิ่งที่คุณเป็นนะคะ มันกำลังจะทำให้ชีวิตคุณรู้สึกมีอิสระในชีวิตมากยิ่งขึ้น นะคะ แต่หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณจะอิสระได้ก็ต่อเมื่อคุณได้ปลดเปลื้องพันธนาการอะไรหลายๆอย่าง บางคนก็อาจจะปิดหนี้ปิดสินอะไรบางอย่างได้ บางคนอาจจะทำงานทุ่มเทเพียรพยายามทำอยู่ในที่ที่มันมีกฎมีระเบียบมีข้อบังคับมากมาย เพื่ออะไร เพื่อที่จะให้ค่าได้ค่าตอบแทนที่มันสมเหตุสมผลได้มาแล้วเพื่อที่จะเอาไปใช้จ่าย ไปใช้หนี้ไปปิดหนี้ปิดบ้านปิดรถ หรือว่าเอาไปใช้กองทุนต่างๆที่คุณอาจจะยังมีพันธภาระอยู่ พอคุณปิดทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านั้นนะคะ บางทีคุณอาจจะอยากที่จะออกมาทำงานเป็นงานฟรีแลนซ์ งานอิสระ งานที่ เพราะมันมีหกดาบโผล่ขึ้นมา มันเป็นการ move on นะคะ มันก็เป็นในลักษณะที่บางทีอะค่ะ คุณก็อยากที่จะทำงานอิสระ หรืออยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง อยากที่จะทำอะไรที่มันมีความ เป็นตัวของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ บางทีคุณอาจจะปลดเปลื้องอะไรได้หลายๆอย่างนะคะ แล้วก็จะดึงดูดความอิสระในชีวิตเข้ามานะคะ อ่ะ มาดูข้อสรุปอันสุดท้ายนะคะ ใต้สำรับ <laughs> ขอตีกระดิ่ง ความหรูหรา ความสบาย ความสุขสบาย ความชิล ความแบบ ความได้พัก ความได้ผ่อน ความได้ enjoy ความได้แบบอยากทำอะไรก็ทำ เสน่ห์ของคุณกำลังจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในชีวิต นะคะ หน่อยว่าด้วยความที่คุณเป็นคุณนั่นแหละค่ะ ด้วยความที่พออ่านพลังงานสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วอะ แน่นอนอยู่แล้วหน่อยเชื่อได้ว่าคุณจะกลายเป็นคุณคนหนึ่งที่มีความ สบายในบั้นปลายอะ อืม เป็นในลักษณะของมีการพัฒนาตัวเอง มีการต่อยอด มีการไฟท์ มีการรู้จุดยืนของตัวเอง ทุ่มเททำอะไรเพื่อ เพื่อตัวเองและคนรอบข้างมานานนะคะ การได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ การได้เป็นคนที่แบบนะคะ มีคนอยากเข้าหาบางคนอาจจะได้พบเจอคนที่จะเข้ามาเปย์หรือว่าคนที่จะเข้ามาสานต่อความรู้สึกนะคะ อาจจะเกิดจากการเดินทางการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณจะกลายเป็น The Emperor จักรพรรดิ คนที่สามารถที่จะปกครองความหมายเลยก็คือ อ่า ใช้ชีวิตไปได้โดยที่ สามารถที่จะตัดสินใจได้ด้วยตัวของคุณเองอะค่ะ อืม เสน่ห์ของคุณกำลังจะดึงดูดสิ่งใด ดึงดูดความสุขกายสบายใจ ความอิ่มหนำสำราญ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็เป็นในลักษณะของการมีอำนาจในการตัดสินใจชีวิตของตัวเอง เพราะต้องบอกไว้เลยว่าบางคนเกิดมาเนี่ยนะคะ ไม่มีสิทธิ์ในการที่จะตัดสินใจเลือกชีวิตของตัวเองมากมายหรอกค่ะ เพราะว่าบางคนก็อาจจะอยู่ในจุดที่ต้องทำเพื่อคนอื่นก่อน ตัวเองเป็นคนสุดท้ายหรืออยู่ในจุดที่มีนะคะ บริบทของครอบครัว พ่อแม่นะคะ คนอื่นๆเขาคอยเหมือนกับเป็นคนที่ขีดเส้น เส้นทางของชีวิตไว้ให้กับคุณนะคะ อืม มันไม่ทุกคนที่จะมีอิสระหรือว่าได้บริหารจัดการชีวิตได้ด้วยตัวคุณเอง อืม แต่ดูจากพลังงานองค์รวมแล้วหน่อยคิดว่า มันก็ค่อนข้างดี ตรงที่คนคนหนึ่งถ้าแข็งแกร่ง แข็งแกร่งได้มากพอค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้เขาสามารถอยู่ได้ค่ะ นะคะ เพราะว่าเขามีรากฐานที่มั่นคง เขามีจุดยืนเป็นของตัวเอง เขามีความรู้ เขามีความสามารถ อันไหนที่ไม่รู้ก็เรียนรู้แล้วก็พัฒนาไป ต่อยอดไปเรื่อยๆ นะคะ เป็นคนที่ไม่ได้เหนื่อย อ่า ไม่ได้สบายตั้งแต่เกิด ต้องบอกไว้เลย เหนื่อยก่อน สบายทีหลังค่ะ เป็น เป็นลักษณะประมาณนั้นนะคะ เอาเป็นว่าหน่อยก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ทุกคนมันเป็นในลักษณะของการอ่านไพ่องค์รวม ยังไงก็ถ้าไหนสิ่งไหนดีๆก็น้อมรับไว้ สิ่งไหนไม่ดีก็นะคะ ก็ฟังเป็นเรื่องเล่าไป ให้ไพ่บอกเล่ากันไป โอเคนะคะ ทุกคนหน่อยไปละค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย